ข้อแนะนำเพื่อความปลอดภัยทางน้ำ รู้ไหมครับว่าการเล่นน้ำหรือการทำกิจกรรมทางน้ำให้ปลอดภัยนั้นทำได้ไม่ยาก เพียงแค่ทำตามข้อแนะนำเพื่อความปลอดภัยทางน้ำง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ ก่อนจะลงเล่นน้ำ สามสิบ นาที เราไม่ควรทานอาหาร ผู้ปกครองต้องเฝ้าดูเด็กๆเล่นน้ำอยู่ตลอดเวลา ห่วงยางพลาสติกและปลอกแขนพลาสติกที่น้องๆชอบใช้กัน ไม่ถือเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตนะครับ แต่เป็นเพียงของเล่นเท่านั้น เราควรลงเล่นน้ำหรือว่ายน้ำในบริเวณที่จัดไว้ให้ หรือมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล ไม่ควรใส่กางเกงขายาว โดยเฉพาะกางเกงยีน ขณะเดินทางทางน้ำ ลงเล่นน้ำ หรือว่ายน้ำ ไม่สวมใส่เครื่องประดับ เช่นแหวน กำไล ต่างหู หรือนาฬิกา เมื่อลงเล่นน้ำ ห้ามเล่น หรือแกล้งจมน้ำ เด็ดขาด ต้องใส่ชูชีพทุกครั้ง และตลอดเวลาที่เราอยู่บนเรือ หรือทำกิจกรรมทางน้ำ ควรว่ายน้ำขนานกับฝั่งเพื่อความปลอดภัย ไม่ว่ายน้ำหรือเล่นน้ำในเวลากลางคืน ไม่ควรลงเล่นน้ำขณะที่มีฝนตกหรือมีฝนฟ้าคะนอง ไม่กระโดดลงน้ำในบริเวณที่น้ำตื้น น้ำขุ่น หรือไม่ทราบสภาพใต้น้ำ หากดื่มสุรา อดนอน อ่อนเพลีย ห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาดครับ ร่วมกันปฏิบัติตามข้อแนะนำเพื่อความปลอดภัยทางน้ำ เพื่อลดความสูญเสียจากการจมน้ำ